สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้พบกันในวันที่ 21 นะครับ เดือนพฤษภาคม 2568 นะครับ มาช่วงภาคเช้าเลยครับ วันนี้นะครับ พอดีบังเอิญเดินมาที่สวนนะครับ มาที่สวนมาดูต้นไม้นะครับ แล้วก็มาดูจุดต่างๆ ที่พ่อตัดหญ้านะครับ เนี่ยตัดนะครับ บริเวณสระตรงนี้ครับ สระตรงนี้เป็นสระที่เป็นจุดเอาน้ำมาลงนะครับ ก็คือไหลจากตรงเนี้ยโซลาร์เซลล์เนี่ยลงนะครับ เป็นตัวเก็บน้ำนะครับ แล้วก็ค่อยกระจายน้ำนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มาเรื่องเกี่ยวกับน้ำนะครับ พอดีเดินมาแล้วมาเจอเห็ดนะครับ แต่ไม่ทราบเห็ดอะไรนะครับ ก็ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็เลยเห็ดเขาออกเยอะนะครับ ก็เลยอยากถามผู้รู้นะครับว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมนะครับว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ นี่ฮะ ก็เป็นสระนะครับตรงนี้นะครับ พอดีเดินมานะครับ ก็มาเจอเห็ดนะครับ พอดีนะครับ แบบมองไกลๆ นะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ เห็ดลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ มีอยู่สองกอนะครับ เนี่ย ก็เลยอยากทราบ <laughs> ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ นี่นะครับ ลักษณะโคนเขา นี่ครับ ผมไม่สามารถให้ดูให้เห็นว่าโคนเป็นแบบไหนครับเนี่ย มันเป็นเหมือนป้อมๆ นะฮะ เนี่ย เหมือนขนมครับเนี่ย เหมือนขนมปังนะครับ เนี่ยครับ มีอยู่สอง โอ้ สามนะครับท่านผู้ชมนี่ โอ้ สี่ครับ เดี๋ยวนะ นี่ สี่ครับ หนึ่ง สอง สองละนะครับ นี่ มาทางนี้อีกครับ นี่ สาม สี่ ห้า นะครับ ห้ากอ เดี๋ยวไปดูข้างในอีกว่ามีหรือเปล่านะครับ ก็ทางนี้น่าจะไม่มีนะครับ นี่ฮะ ก็ท่านใดที่ทราบนะครับ ก็รบกวนแจ้งมาหน่อยนะครับ จะได้เผยแพร่ความรู้ต่อไปนะครับ ว่าเป็นเห็ดอะไรนะครับ ผมไม่กล้าจับเขานะครับ กลัวว่าเป็นเห็ดพิษนะครับเนี่ย <laughs> นะครับ ก็มีอยู่ห้ากอด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครับ วันนี้ขอสวัสดีครับ